อ่าสวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บไอเลยนะครับ อ่าเราก็มาต่อกันเลยจากการที่เราเขียนโปรแกรม Hello World ไปเมื่อกี้นะครับ ที่ผมสอนไป อ่าแต่ lesson นี้จะทำการเป็นเอจะทำเป็นการสอนเกี่ยวกับการรับค่านะครับ และแสดงค่าที่เรารับขึ้นมานะครับ อ่าขั้นแรกเราก็ทำการ new project ใหม่นะครับ อ่า new project อ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างสำหรับผมนี่ก็ใช้ Visual นะครับ ไม่ใช่ Borland ครับ ถ้า Borland ก็ New File ได้เลยจบง่ายดี อันนี้จะเป็นโปรเจกต์หลาย ๆ อันนะครับ แต่ผมจะทำการ add เหมือนเดิมไปก่อน เพื่อให้ได้ซอสเปล่าๆขึ้นมาหนึ่งอันขั้นแรกให้เราทำการ include นะครับ include ครับพูดผิด <laughs> stdio.h นะครับ แล้วก็ include อีก include conio.h นะครับ อย่างที่อธิบายไปครั้งแล้วคือ standard input output console input output แล้วก็ใส่ void main void วงเล็บไว้วงเล็บปีกาเปิดปิด เพื่อไม่ให้มัน return ค่าไปนอกจากนี้นะครับ อ่ะ ขั้นแรกเราก็ต้องมา เขียนว่า printf printf วงเล็บ อ่า print input input number อ่ะก็คือ อันนี้ printf ก็คือแค่แสดงคำพูดหนึ่งคำนะครับ เดี๋ยวผมต้องใส่ getchar ข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อหยุดดูโปรแกรมเวลาเราเขียน ต้องใส่ทุกครั้งสำหรับคนที่ทำที่บ้านนะครับ ที่มหาลัยไม่จำเป็น หรือที่โรงเรียนไม่จำเป็น เพราะบางโรงเรียนเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว คือเราต้องลองกด run ดูนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นว่า print input number นะครับ พอกดปุ่มปุ๊บมันก็จะหายไป เพราะเราทำทำการ getchar ไว้ อ่า ก็คือแค่แสดงแค่ printf ใช่ไหมครับ ต่อมาแล้วคือกำหนดตัวแปร number หนึ่งแล้วกัน อ่ะ number หนึ่งกำหนดตัวแปร int นะครับ คือเลขจำนวนเต็ม คือมีค่าแต่ติดลบสามร้อยอ่าหนึ่งไม่ใช่สามร้อยสามหมื่นติดลบสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ถึงถึงสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่า นี่คือค่า int นะครับ เวลารับค่าเราจะได้ถึงแค่นี้นะครับ อ่า ต่อมาเราก็ทำการเป็น scanf นะครับ scanf ก็คือการรับค่านะครับ scanf แล้วก็ใส่เครื่องหมายฟันหนู เปอร์เซ็นต์ d ก็คือ หากเราใช้ int ตรงนี้เป็น int ก็ใช้เป็น เปอร์เซ็นต์ d ถ้าใช้เป็น float ก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ f ก็คือสมมติเราใช้ float นะครับ ตรงนี้ก็จะตรง scanf ก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ f นะครับ ตรงนี้เราเป็น เปอร์เซ็นต์ d ก่อน เอาแค่ int ไปก่อน แล้วใส่เครื่องหมายลูกน้ำนะครับ ดูดีๆ ใส่เครื่องหมาย and นะครับ and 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 นะครับปุ๊บ แล้วเสร็จแล้วก็ตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นมาคือ number หนึ่ง number หนึ่งแล้ววงเล็บปิดนะครับ and ก็คือการที่เราจะเก็บค่าที่เรารับมาลงที่ตัวแปร number one and นะครับ ตรงนี้คือ รับค่ามาใส่ number one อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกด run ดู อ่ะทีนี้เราสามารถใส่ค่าได้ แต่ว่าค่ามันยังไม่ปรากฏ ให้เราทำการเขียนอย่างนี้เพื่อความสวยหน่อยหนึ่ง <laughs> ขอโทษที แล้วก็ทำการ printf อีกที ข้างล่าง เขียนแล้วก็ number you your input เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ อ่า เราก็ใส่ เปอร์เซ็นต์ d เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ number หนึ่ง number หนึ่ง ก็คือเวลาเราใส่ เปอร์เซ็นต์ d ให้เราดูคือ number จะจับคู่เป็น สมมติเราใส่ เปอร์เซ็นต์ d สามอัน เปอร์เซ็นต์ d สามอัน เราก็จะงงใช่ไหมครับว่ามันจะให้ตัวแปรยังไง ก็คือมันจะจับคู่เป็นอย่างนี้ครับ number หนึ่งคือตัวแปรที่หนึ่งก็คือ เปอร์เซ็นต์ d อันที่หนึ่ง อันที่สองก็จะเป็น number สองก็คือ เปอร์เซ็นต์ d ที่สองมันก็จะจับคู่เป็นคู่ๆกันไปนะครับ ในที่นี้เราแค่ number หนึ่งพอนะครับ เพราะเราแค่รับค่าและแสดงค่าในบทนี้ อ่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองกด run ค่าดูปุ๊บ อ่ะ สมมุติเราใส่ค่าห้าไปปุ๊บ มันก็ขึ้น number you input คือ ห้า ที่เรากำหนดมา แล้วก็มี get char คือหยุดจอดู หยุดจอคือพอเรากดอะไรลงไปปุ๊บ มันก็จะหายไป ในที่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการรับค่าธรรมดาธรรมดา อ่ะ ตอนนี้เรากำหนดเป็นแค่ค่า int นะครับ ต่อมาเราก็กำหนดเป็นค่า float คือค่าจุดทศนิยม number สองนะครับ คือเราสามารถใส่จุดทศนิยมได้ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวแปรตรงนี้เป็น number สองนะครับ อ่า number สอง ตรงนี้ก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ f นะครับ เนื่องจากเป็น float แล้ว เห็นไหมครับ ผมกำหนดเป็น float ปึ๊บ แล้วเราลองกด run ดู ก็คือเราใส่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วกันปึ๊บ มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ เพราะตรงนี้เราเป็น เปอร์เซ็นต์ d เราต้องใส่ เปอร์เซ็นต์ f ด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการใส่จุดทศนิยมก็คือเท่าไหร่ก็คือจุดสอง f คือสองหลักก็ว่าไป ในที่นี้จะเอาแบบครบถ้วนมาก่อนเลย อย่างแรก เอาเป็น สองจุดห้า แล้วกันนะครับ มันก็จะเป็น สองจุดห้า และมีทศนิยมมาเป็นหกหลักนะครับ คือค่าหลักของมัน ถ้าเราต้องการแค่สองหลักก็เอาแค่จุดสอง f หนึ่งหลักก็หนึ่ง f ก็แล้วแต่ครับกี่หลักแล้วตอนนี้ผมจะเอาแค่ สอง f นะครับ ก็คือทั่วไป ก็คือ สองจุดห้า ศูนย์ ปุ๊บ enter มันก็จะขึ้นสองหลัก เห็นไหมครับ ไม่ว่าคุณจะใส่ไปเท่าไหร่ มันก็จะขึ้นแค่สองหลัก สองจุดห้าห้า ปุ๊บ มันก็ขึ้นสองหลัก เพราะว่าค่าประเมินตรงนี้ มันจะทำตามหลักคณิตศาสตร์ครับ คือค่าโดยประมาณมากกว่าห้าก็จะปัดปัดปัดขึ้นไป ก็คือจะเป็น สองจุดห้าห้า นะครับ อ่าใน ใน lesson นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คือการรับค่าแสดงค่า int และ float ธรรมดาธรรมดา อันหนึ่งง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันที่เว็บ ไอ เอ นะครับ ขอบคุณครับ